บริษัท สหวิริยาสตีลอินดัสตรี จำกัด มหาชน หรือ เอส เอสไอ จัดโครงการ อนาคตเหล็กไทย สร้างด้วยเด็กไทย ครั้งที่ เก้า เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็กของไทย ส่งเสริมเยาวชนในการศึกษาต่อในสายวิศวกรรมศาสตร์ และสาขาที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถกลับมาประกอบอาชีพในท้องถิ่นของตนเอง โดยมีเยาวชนในอำเภอบางสะพานจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สี่ร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม ณ อาคารออดิทอเรียม บริษัท สหวิริยาสตีลอินดัสตรี จำกัด มหาชน โดยมีนายผดุงศักดิ์ ปราณอุดมรัตน์ ผู้จัดการทั่วไป สำนักประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์ กล่าวต้อนรับ สำหรับกิจกรรมในโครงการประกอบด้วย การแนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาทางสายวิศวกรรมศาสตร์ การประเมินบุคลิกภาพเชิงจิตวิทยา เพื่อวิเคราะห์อาชีพที่เหมาะสมกับพฤติกรรมของเยาวชน และกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็กไทยอีก ห้า ฐาน ซึ่งประกอบด้วย ฐานกระบวนการผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วน ฐานการจัดการของเสีย ฐานเหล็กในชีวิตประจำวัน ฐานกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชน และฐานการเยี่ยมชมโรงงาน